สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สุผู้สุคนจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ Ammy สิพามาชมเชอร์รี่เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เพิ่งหดน้ำไปเนาะค่ะเนาะ ส่วนเชอร์รี่ที่ว่าดกๆ เนาะค่ะ มันกำลังจะสุกค่ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้บ่สวยค่ะพี่น้อง เป็นลูกที่แบบว่าโตบ่เต็มที่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งไกลๆ ค่ะพี่น้อง ปีแรกที่ดกเนาะค่ะเนาะ ปีก่อนๆ นะมีบ่ถึง 10 หน่วยจ้ะ แต่ว่าลูกใหญ่เนาะ ปีนี้ลูกน้อยค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่สมบูรณ์ปานใด เบิ่งค่ะพี่น้อง บ่ทันได้สุกคักจ้ะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยนี่ ต้นสูงส่ำแอวเนาะค่ะ ตรงนี้ตรงส่ำแอว Ammy แต่ว่าข้างบนกะติดขึ้นมาจนฮอดกิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดกคักพี่น้อง ดกแต่ไม่สวย เบิ่งลูกนี่พี่น้อง โอ้ย ใส่ละ มันสุกอยู่ ลูกเล็กๆ นะคะเนาะ เดี๋ยวเอมมี่จะซิมเบิ่ง ยังสุกไม่เต็มที่ ภูมิใจหลายค่ะ รอมาโดน เบิ่งค่ะ เป็นลูกที่เป็นบุบๆ เบี้ยวๆ จั่งซี้พี่น้อง ลูกยังไม่สุก แต่ว่า Ammy ก็อดบ่ได้ค่ะพี่น้อง มากินค่ะ พาชมอ้อมต้นมา ของคนอื่นสุกแล้ว แต่ของ Ammy ยังไม่สุกค่ะ กินเลยพี่น้อง อันนี้บ่สมบูรณ์พี่น้อง เหี่ยว อันนี้บ่ทันสุกคัก ฮะ พามึง กินไปนำ เก็บไปนำพี่น้อง แล้วเมื่อใดมันสุกคักๆ Ammy จะพามาเก็บเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ก็ชมไปซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเก็บผักค่ะพี่น้อง เก็บผักโอเปียเตเนาะค่ะเนาะ บ่งามก็อยากโชว์ค่ะ ปีแรกตื่นเต้นค่ะ ผักชงผักชี ออกดอกออกหมากแล้วพี่น้อง เป็นลูกแล้ว นี่แหละค่ะ ติดลูก แมงอันนี้ก็มีพี่น้อง แมง เขาเอิ้นอีหยัง แมงแคงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผักชี Ammy ติดลูกแล้วค่ะ จะเอาไว้เป็นพันธุ์ เฮ็ดพันธุ์หรือว่าเฮ็ดแนวก็เอาไว้กิน เอาไว้คั่ว เอาไว้เฮ็ดน้ำพริกก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ส่วนต้นเล็กๆ ค่ะ ต้นเล็กๆ อันนี้ต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ รอดหนาว รอดหิมะมาแล้ว ส่วนต้นเล็กๆ ได้ส่ำนี้ค่ะปีนี้ โอ้ย สิออกดอกแล้วพี่น้อง เบิ่งเถาน้อยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเม็ดรู้สึกว่าจะเหลืออยู่นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็กระถินค่ะพี่น้อง กระถินปีนี้ Ammy จะปล่อยไว้บ่กินยอด เพราะว่าจะให้เขาออกลูกเนาะค่ะเนาะ ออกลูก จะรอกินลูกค่ะ พูดแล้วค่ะ มื้อนี้จะพามาเก็บโอเปียเตเบิ่งค่ะพี่น้อง มดแมงกินเบิดแล้ว ได้เวลา เก็บผักที่เราปลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งใบแมงลัก Ammy ก็บ่ทันได้กินอยู่พี่น้อง ว่าจะกินก็บ่ทันได้กิน อันนี้ก็ย้ายมาใหม่พี่น้อง ย้ายมาจากหม่องนั้นเนาะค่ะ เพราะว่า Ammy เอาใบ เขาเอิ้นอีหยังนี่ ใบแมงลักไปใส่กระถางค่ะ เพราะว่าคันมันเข้าหน้าหนาวนี่ มันจะบ่รอดเนาะ Ammy ก็เลยใส่กระถางอันนึง ใส่ดินอันนึงค่ะพี่น้อง โหระพาค่ะ กำลังสวยๆ มาจ้ะ หลังจากที่พามาปลูกแล้วเนาะค่ะ ก็จะพามาเก็บค่ะ เบิ่งการเจริญเติบโตเนาะค่ะ สีสวยมากเลยค่ะพี่น้อง สีเหลือง สีแดง แต่ว่า Ammy เอาน้ำล้างจานมาหดมัน มันก็เลยมีมดมีแมงมากินเศษอาหารเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บแตงกวาด้วยค่ะ พุ้นนะ แตงกวาลูกแรกเนาะค่ะ มาเก็บกันเลยพี่น้อง จะไปทำความสะอาดอยู่บ้านค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ โอเปียเตเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย ใบกะ ตัดนี่ไปเนาะ เพราะคันเอามือตัดมันสิช้ำพี่น้อง เอามือเด็ดมันสิช้ำ นี่ก็เลยเอาอันนี้ตัด แล้วก็จั่งเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เก็บเลยค่ะ สีแดงสีเหลืองผสมกันเป็นผักที่มีวิตามินเนาะค่ะเนาะ มันสวยงามมากค่ะพี่น้อง จ้ะ ปลูกไว้ก็ได้กินพี่น้อง นี่แหละค่ะ พืชผักสวนครัว อยากกินยามใดก็มาเก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ ปลูก Ammy บางเทื่อเก็บไปใส่สุกี้ เก็บไปใส่สุกี้บ้าง ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ แล้วแต่นึกอยากค่ะพี่น้อง ไปทอดใส่ไข่ก็ได้ เนี่ย มดก็กินใบ เพราะว่ามันเป็นผักที่มีรสชาติจืดๆ แน่เนาะค่ะพี่น้อง พาเก็บยาวๆ เลยมื้อนี้ โอ้ เดี๋ยวคันเฮาบ่ตัดมันสิเฒ่าเนาะค่ะเนาะ ตัดทำสาวแล้วก็จั่งไปเลือกในบ้านพี่น้อง แดดฮ้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่งามปานใด คันปลูกตั้งแต่หน้าอันหนาวหมดแรกๆ มันก็สิได้กินหลายกว่านี้อยู่ แต่ส่ำนี้ก็ภูมิใจเลยล่ะพี่น้อง ได้เห็นมันงาม มันเจริญเติบโต เฮาก็ภูมิใจเนาะค่ะเนาะ ผักของเราปลูกเองนั่นแหละค่ะ ปลูกเองกินเองปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ นี่ล่ะ ล้างจงล้างจานกะบ่ปล่อยน้ำถิ่มค่ะ เสียดาย อันนี้กะสิมาเก็บต้นนี้พร้อมพี่น้อง ต้นนี้ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเมล็ด Ammy จะปล่อยให้เขาออกดอกเป็นเมล็ด เอาให้มันร่วงลงดิน ปีหน้ามันจะได้เกิดแบบบ่ต้องไปซื้อต้นมันมาเนาะค่ะพี่น้อง ทางพุ้นกับผักขมใหญ่แล้วพี่น้อง โอเค นี่แหละค่ะ ผักที่ Ammy ได้มื้อนี้ เต็มหม้อเลยพี่น้อง พอกินแล้วเทื่อหนึ่งสองคนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาเก็บแตงกวากันด้วยค่ะ แตงกวาลูกแรกเนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้ย เอาไปตำหรือว่าเอาไปอีหยังก็บ่ทันรู้พี่น้อง ตัดกันเลยค่ะ โอ้ย เพราะว่าย่านตัดถืกยอดเขาพี่น้อง ตัดมือเดียว จะได้บ่นี่ โอเค โอ้ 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 กรรไกรบ่เข้าพี่น้อง นี่ ได้แล้วค่ะ นี่ โอ้ย อันนี้เดี๋ยวจะหดน้ำกะรอให้เขาป่งดอกป่งยอดอีกเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาติดตามรับชมนำ Ammy เนาะจ้ะเนาะ ไว้มื้อหลังเดี๋ยวจะพามาเก็บอันนี้นำ มื้อนี้บ่ทันอยากกินค่ะพี่น้องเนาะ ผักขมสวยๆ ค่ะพี่น้อง จ้า สำหรับมื้อนี้กะ Ammy ก็ต้องขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปหาเฮ็ดกับคงกับข้าวค่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ